สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วเพิ่งกลับมาจากอิตาลีใช่ไหมคะ
เขายังพูด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเขาพูดว่าอะไรนะ
อินตาลี
เอาใหม่เอาใหม่
อิตาลีค่ะ
take สอง
อิตาลีนะคะเด็กจิ๋ว
take สาม
อิตาลี
ถ้าเผลออ่ะเขาจะพูดอินตาลีตลอด
ทำไมอ่ะอิน ที่ติดอย่างไหนไม่รู้นะ
เขาติดอ่ามีอะไรบ้าง
ขนมกินนี่ค่ะอาหารไทยก็จะมีชะอมกับปลากับบรอกโคลีแล้วก็พวกน้ำจิ้มต่างๆอันนี้เป็น
เฮ้ยนี่เขาเรียกน้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทู
พวกน้ำจิ้มต่างๆ
แล้วก็
เขาไม่เคยกินเขาไม่เคย
เขาไม่รู้จัก
อันนี้ก็เป็นอะไรเผ็ดๆของ
กิน
ต้มยำอันนี้ก็ไม่รู้จักอีกอ่ะ
แคมูล ต้มยำแล้วนี้ก็เป็นกะเพราใส่พริกของแขะปลาป๊าแล้วก็อันนี้ของเด็กจิ๋วกับแคมูลแบบไม่ใส่พริก
ไม่ใส่พริกไข่เจียวข้าว
ชมพู่ ข้าวโพดทุเรียนไข่เจียวแหละ
แม่เมื่อกี้เขากินนี่ไปแล้วหมูยอ
เขากินข้าวกับ
อาหารสุดโปรดเขา
แล้วก็หมูยอหมูยอใช่หมูยออร่อยมาก
หมูยอ อาหารสุดโปรดหมูยอทอดจากคำชะโนดเอ้ยไม่ใช่จากอุดร
ขอเสียงปรบมือต้อนรับแก๊งของเรานะคะเฮียโรแล้วก็เฮียเจน่าแล้วก็พี่หูไอ
เฮียโรแล้วก็เฮียเจน่า
อากิมไปสั่งคาโบนาร่าที่มันใช้ชีสแบบเนี้ยที่ที่ทัสคานีคือเขาแบบว่าเป็นแคว้นที่ที่
อือหือ
คือ
ที่ชื่อดังเรื่องชีส
อบอวนมากแบบ
กันใจกินแบบแล้วหลังจากนั้นน่ะชีสมันติดหัวกิม ที่เขาเสิร์ฟเราเป็นออเดิร์ฟที่วันนั้น
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นชีสสด
เขาจะทำอย่างนี้เจโรเขาบอกว่าอันเนี้ยอร่อยมากเป็นมอสซาเรลล่าเนี่ยแหละแต่ว่ามันจะสีขาวๆแล้วเขาก็ตักใส่ช้อนมากลมๆใช่ไหม
เขาเอาชีสมา แล้วก็ แล้วก็หืมแบบ
รสชาติแบบขมขื่นมากแล้วโรยมาแบบสวยงามจัดจานอ่ะ
ที่อิตาลีเขาไปในนั่งไปนั่งในร้านอาหารเขาอะเสียค่าหัวหัวละร้อยนะ
ใช่บางร้านคิดเลย
หัวละร้อย
ร้อยบาท
สามคนสามร้อยบาทชาร์จทันทียังไม่ได้จะสั่งอะไรกินเลยจริงๆ
อืม ยังไม่ลงค่าอาหารนะ อ่ะมาดูของฝากดีกว่าเย
เอ๊ะ
้
อุ้ยขอบคุณ เฮ้ยไม่ใช่
โอ้เอาอันนี้ก่อนเลย
อันนี้ก่อนเลยไหมของฝากเย
เอออัน้เนี้ย
รู้จักไหม
รู้จักไหมเด็กๆรู้จักไหม
ไม่
อ๋อ
คือตอนที่ไปซื้อเราไลฟ์สดด้วยอุ้ยเจ็บไหมลูก
ขอโทษค่ะ
<laughs> เราไลฟ์สดแล้วแล้วมีเด็กๆอ่ะบอกว่าฟินิโรลเลอร์อร่อยมาก
เมืองไทยไม่มีนะ
เมืองไทยไม่มีเขาบอกมันเป็นเหมือนเยลลี่โรลก็เลยซื้อมาฝากคนละหนึ่งอัน
เนาะ แล้วอากิมลองกินหรือยัง
ยัง
ไม่แย่เลยเหรอ
เอาไหม
ไม่ลองกินก่อนเหรอแต่หนูเอาหนู
<laughs>
หนูเอา
เอาไง
พี่ไออ่ะพี่ไอกินไหมอ่าน้องพริมอ่า
อ่า เอาของ
คนละอันพอดีอันนี้ของน้องพริมแกะเลยไหมลูก
ลองเลยก็ได้
กินยาน้ำกินไปแล้วถ้าใครอยากจะลองลองลองของน้องพิมพ์ก่อนนะคะ
เฮ้ยลองห่อของใจร้อนก่อนสิเออแกะห่อจริงก็พอ
เออเออ
เออเออเร็ว
อ่ะลอง
อ่ะใครจะสละเอาเจโรแกะละอ่ะแล้วเดี๋ยว
งั้นงั้น
เจโรชิมแล้วบอกแล้วบอ
งั้น
เดี๋ยวชิมด้วย
กว่าเป็นไง
อ่ะงั้นหนูแกะห่อตัวเองอ่ะ
อ่ะทุกคนกินคนละรสกินคนละรสนี้
นะ มันมีแค่ไม่กี่รส
นี่ไงมีม่วง
ก็มองห่อแอลไปแล้วอ่ะ
แดง
ก็เหมือน
แดงหรือส้ม
เหมือนของเจโรเลย
ม่วง
อร่อยจริงไหมเจโร
เดี๋ยวนี้เจน่า
หนูไม่มีม่วงค่ะ
ใช่ไหมมันมีแค่นี้นะซ้ำได้อะ
รสชาติคล้ายๆมะขาม
เหรอ
ซ้ำได้อะไรมะขามเป็นไปได้เหรอลูก
มันเปรี้ยวๆอ่ะ เหมือนมะขามเลย
จริงเหรอสีส้มเหรอ
คิดไปเองมั้ยคิดไปเอง
ไม่ คิดไปเองมากกว่า มันไม่มีมะมะ
คล้ายๆเฉยๆ
มันไม่มีรสมะขามทำขนมหรอกนั่นขนม
เปรี้ยวๆอ่ะ
เด็กจิ๋วเป็นไงคะสีเขียว
ไทย
ก็สตรอเบอรี่ไง รสสตรอเบอรี่จิโร่
อืมทำไม
หรอเจโล
อันเนี้ยอืมเปรี้ยวอ่ะ
ไม่รู้แต่
มันเปรี้ยวมากอะ
ไอไอผงขาวๆมันเปรี้ยวใช่ไหม
คือมันอร่อยนะคะ
สงสัยเปรี้ยวมากก็เลยคิดว่าเป็นมะขาม
อืม
อ่ะไม่เปรี้ยวเลยสงสัยกินเปรี้ยวเยอะ
เขาเขากินเปรี้ยวเก่ง
อืม
อะไรแคมุน
เปรี้ยวมาก ครับ
อุ้ยขนลุก
มะม่วง จริงไหม
จริงๆนะ
<laughs>
เปรี้ยวจนขนลุกเลยอ่ะ
ของน้องพิมเป็นรสอะไรอ่ะ ของหนูแค่นิดเดียวเอง
จริงเหรอ
คอยชิมของพี่มอยนะคะ
ก็ป้าขอยลองมันเปรี้ยวจริงๆเดี๋ยวจะหาว่าแม่ทำไมต้องขนลุก
ของน้องพิม ของน้องพิมเป็นรสอะไร
น้องมิมรสอะไรอาชิม
โอ้ย
น้องๆบอกอร่อยนะ
เฮ้ยนะน้ำตาลมันหกใส่ที่เจโรหมดแล้ว
โอ้ทำไมมันเปรี้ยวหรือว่าเด็กๆชอบเปรี้ยวๆกันแม่แก่แล้วกินเปรี้ยวไม่ไหว
เริ่ม ของน้องพิมอร่อยกว่าของน้องพิมเปรี้ยวน้อยกว่า
อืม
มากเลย
เดี๋ยว
ของน้องพิมเปรี้ยวน้อยกว่า
อืมอันนี้คราวนี้เขาเอาไว้ให้เด็กกินไงเวลาเด็กอยู่ในห้องเรียนแล้วเด็กจะหลับ
ไม่ต้องชิมของเจน่านะชิมนะ
อยู่ในห้องเรียนกินได้ด้วยเหรอลูก
เออห้องเรียนห้ามกินขนม
ไม่ได้
เอามาอันนี้อากิมซื้อกินหนึ่งชิ้นที่ปั๊มน้ำมันแล้วแบบว่าหุยอร่อยมากเลย
อ่าแจกเลยค่ะแจกเลยค่ะ
เราก็เลย
เปรี้ยวเปรี้ยวไหม
อันนี้หวานมันเป็นเหมือนนูเทลล่า
ฟังแล้วก็ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวค่อย
เหมือนเฟอร์เรโรอ่ะเออยี่ห้อเฟอร์เรโรเลยนะ
เวเฟอร์
Tronchi Nocciola Nocciola ภาษาอิตาเลียนหมายถึง hazelnut
โอ
อืม้ แล้วที่เราบอกเลยชอบไหมชอบไหมเป็นยี่ห้อเฟอร์เรโร
เฮ้ย
ตั้งใจให้กินคู่กับเยลลี่
โอ้
เพราะว่ามันหวานมาก
เปรี้ยวกับหวานด้วยพอดี
อืม
อร่อยไหม
เหมือนเฟอร์ริโลเลย
เออเหมือนเฟรเรโร่เลย
เออเหมือนเฟอร์เรโร
แต่เหมือนกับตรงถั่วที่ไม่อร่อยมันไม่มีแล้ว
หนูไม่ชอบกินนมถั่ว
เฮ้ยมีเด็กจิ๋วเลย
อ๋อคน
ถั่วก็อร่อยนะ
สำหรับใครแก้ปัญหาคนที่ไม่ชอบกินถั่วที่โรยในเฟอร์เรโร
แก้ปัญหา เพราะเด็กๆหลายคนไม่ชอบกินถั่ว
อืม
อ่าก็มาซื้ออันนี้กินไหมอ่ะแม่เพิ่งรู้เลย
อ่ะขอของเฟอร์เร
สมสมมติ
มันเหมือน
โร่เลยค่ะ
ว่ามี
เป็นข้างใน
สมมติ
แกะ
เฟอร์ริ
ว่ามี
ให้ด้วยค่ะ แกะให้หน่อยได้ไหมคะเด็กจิ๋ว
มือไม่ว่างนะ
อ่ะอย่างสมมติว่ามีคนไหนที่ไม่ชอบกินถั่วก็นั่งเครื่องบินไปอิตาลีไปซื้อนี้มาแบบร้อยห่อแล้วมากินที่ไทย
มีมีขายมาที่เมืองไทยอะฮะมีขายมาแบบนี้
มีไหมมีไหม
ไม่เคยเห็น
ต้องถามเด็กมีไหมลูกเฟอร์เรโร
อุ้ย
มีหน้ารสชาติเหมือนเป๊ะเลย
เออแล้วก็คุณแม่ก็
กินคู่กับเยลลี่อร่อยไหมเด็กจิ๋ว
ใครอยากแลกสีเขียว
นี่ แล้วก็ซื้อมากวาดซื้อมาเยอะมากนะมีเป็นกล่องกล่อง <laughs> อ๋ออันนี้อันนี้ อันนี้เสียดายมากซื้อมากล่องเดียวล็อกเกอร์เมืองไทยเวเฟอร์นะที่นู่นเขาจะมีหลายรสชาติมากและล่าสุดเราเอามาจากบ้านป้า
นี่ไงปันตา
บ้านป้าคือที่เราไปพักอ่ะแล้วชิมดูเป็นคืนสุดท้ายพอดีเราไปชิมอร่อยมากแล้วเราไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนแล้วอ่ะ
ใครอยากได้สีเขียว อืม
เราก็เลย
ห้องดีมากค่ะ
เนี่ย
อืม
เป็นเวเฟอร์แล้วข้างในเป็นไส้ฮาเซลนัท
ใช่ค่ะ มันจะมีหลายๆรสใช่ไหมคะ
รสไหนอร่อยคะเด็กจิ๋ว
อันไหนอร่อยลูก
แต่กินข้าวกันอร่อยนะคะ กินคู่กันอร่อย
<laughs> นี่ไม่มีอะไรมีแต่ขนมเนาะ
ใช่
แล้วขนมที่เนี่ยเขาไม่หลากหลายมีแต่พวกเนี้ย
อันนี้ มันเหมือนเหมือนกันเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนคล้ายๆกับที่ให้หนูกินเนี่ยแหละแต่มันยี่ห้อนูเทลล่า
เป็นนูเทลล่าอีกแล้ว เป็น hazelnut อีกแล้ว
เนี่ย เป็นฮาเซลนัทเหมือนกันแต่ยี่ห้อนูเทลล่า
นูเทลล่า นูเทลล่ามันก็ยี่ห้อ
นี่ไง นี่ไงแบบเนี้ย
ไม่ว่าขนมไอ้ว่าไอ้
คือของที่เราซื้อมาแบ่งเป็นหลักๆได้สามยี่ห้อใช่ไหมแคมุน
นูเทลล่าเฟอร์เรโร
นูเทลล่าเฟเรโรและคินเดอร์
อ่าซึ่งนูเทลล่าเนี่ยอันนี้เมืองไทยก็มีนะแต่ว่าที่นู่นถูกมาก
ถูกมาก นี่ร้อยกว่าบาทนะ
อืม แล้วก็เลยลองซื้ออีกยี่ห้อหนึ่งมา มันเป็นประเภทเดียวกับนูเทลล่า
อืม
แล้วเราก็มีหลายหลายสีใช่ไหมเราก็ถาม
ชิมเลยก่อนชิมเลยก่อนมามามา
เดี๋ยวน้องพิมพ์
เราก็ถามน้องๆว่าอันไหนน้องๆเขาแนะนำอันนี้ เปิดนะคะ
มา
ว้าย
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องพิมพ์
หกเลอะมือเดี๋ยวเดี๋ยว
เตรียมช้อนมาให้แล้วค่ะ
ทำไมสู้เฟรสู้นูเทลล่าไม่ได้
สู้นูสู้นูเทลล่าไม่ได้
จริงเหรอ
ไม่ได้เลยไม่อร่อยเลย
มันมีรสความมันๆคล้ายๆแบบเนยถั่วบัต peanut butter แต่เป็น hazelnut เป็นยี่ห้ออะไรไม่รู้จัก
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไวเทอร์อะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่า คุณแม่ว่ามันน่ากินดี อันนี้เดี๋ยวเอามาเป็นของฝากนะคะ
อ่า
เพราะว่าหน้าตามันสวยงามดูสิ
เอา จริงเหรอ
หน้าตาสวยงามเงี้ยฝากคนได้
ขอกินเองได้ไหมคะ
นี่ค่ะเป็นเยลลี่รวมๆจะชิมเลยไหมคะจะได้ให้เจน่าให้เราชิมด้วย
ยังค่ะยังค่ะ ยังค่ะยัง
มันรวมหลายอย่างในหนึ่งห่อยี่ห้อโทลี่
มีแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็มีเยลลี่เม็ดๆแบบนี้
อ่าอันนี้ก็เป็นเยลลี่รวมแต่เป็นยี่ห้อฟินิ
มันเปรี้ยวๆแล้วมันเป็นแหวนนะคะไม่มั่นใจว่ามันเปรี้ยวหรือเปล่า
ฮะเป็นแหวนเหรอ
นี่มันใส่แหวน
เขาหยิบมาจากเมื่อไหร่อ่ะ
แหวน
มันเป็นแหวนจริงด้วย
เออ นั่นน่ะสิเขาหยิบ
แหวน แหวนค่ะ
คุ้นคุ้นตานะ อันนี้เป็นชุบจุ๊บ
เป็นจุ๊บ
ชุบพาชุบมันจะระเบิดในปาก
ไม่ใช่ระเบิดอันนี้ลูกผิดอัน อันนี้ที่ระเบิด
<laughs>
ส่วนอันนี้จะเป็น bubble
บับเบิ้ล
ยังไงอ่ะ
เนี่ยก็มันทำเป็นว่าเนี่ย
เป่าได้เหรอ
เป่าได้ bubble อ่ะ
แล้วหมากฝรั่งเหรอ
ต้องลองดู เคยเห็นไหมอันนี้เคยเห็นไหมเด็กๆ ยังไม่เคยเห็นที่เมืองไทยไหม
อืมไม่แต่อยากลอง
และอันนี้มันเป็นชุบจุ๊บที่ระเบิดในปากหนูเคยเห็นไหม
โอ้น่าสนใจ
เคยเห็นเคยเห็นแต่ที่มันเป็นมัน
<laughs>
มีเม็ดเม็ด
ฝรั่งสายไหม
เคยเห็นนะที่มันมีผงผงหน่อย
อ๋อคนละอันกัน ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่เป็นผงลูกเหมือนกับเฟอร์เรโรเอ้ยไม่ใช่คินเดอร์ที่เมืองไทยก็มีอ่ะที่มันเป็นป่องๆแบบเนี้ย
คินเดอร์
อืม
แล้วก็เป็นเนี่ยหลักการเดียวกันคือ
ใช่แต่ว่า
หลักการเดียวกันคือ
เรียนแบบกันมานะ
คนละยี่ห้อแค่นั้นเองค่ะ
เวเฟอร์กับ hazelnut กับถั่ว
อืม
เขาก็ทำวนๆอยู่อย่างเงี้ยประเทศเนี้ยเวเฟอร์
อืม แต่
คือแนว
hazelnut ถั่ว
แค่คนละ
เดียวกัน
เวเฟอร์
ยี่ห้อ
เออ
ไม่เข้าใจ
ใช่ส่วนอันเนี้ย
คือเป็นเป็นสูตรที่ดีสุดเท่าที่มนุษย์เคยคิดค้นมาแล้ว
อันนี้เป็นยี่ห้อเฟอร์เรโรเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ค่ะ เป็น
ขนม
เค้กอ่ะเป็นเค้กแบบต่างๆอ่ะอัน
ขนม เค้ก
พวกนี้ไม่ได้กินเองนะมาฝากหมดเลย
นี้ก็ เอามาของมาฝากอันนี้มีรสส้มนี่แตกต่างนิดนึง
กินเองก็มีบ้าง
นี่รสส้มรสช็อกโกแลตนี่หลักการเดียวกันอีกแล้วคือเป็นขนมชิ้นๆแบบนี้แล้วก็มีหลายๆรสแต่เป็นยี่ห้อคินเดอร์
ใช่เป็นยี่ห้อ
คือจะบอกว่าที่นี่ขนมเขาจะวนๆวนๆเหมือนกับคล้ายๆเดิมอะไรอย่างนี้
เหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่ว่าคนยี่ห้อคนละยี่ห้อคนละยี่ห้อ
เออแล้วก็แบบ อันนี้ตารางดำขาวอันนี้ขาวดำอะไรอย่างเงี้ยแตกต่างกันนิดหน่อย เดี๋ยวเราก็ต้องไปฝากคนโน้นคนนี้ญาติพี่น้อง
อืม นู่นคนนี้คนนั้นคนโน้น
เอ่อผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อมาหลายสิ่งอ่าแล้วอันนี้อันนี้ Ritter Sport เมืองไทยมันจะอันละประมาณหนึ่งร้อยบาทเนาะ
แพงหน่อย
เก้าสิบกว่าบาทมาร้อยหนึ่ง
ราวๆเก้าสิบกว่าบาทแต่อันเนี้ยมันลดราคาเหลือประมาณอันละแบบสี่สิบสามสี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่
อืม
มาก ใช่
ถูกไหม
จริง หมดแล้วอ๋อยังยัง
นี่ถือว่าถูกมากนะเพราะว่าจะรู้ไหมเข้าห้องน้ำที่นู่นนะ
ให้ทายคนละเท่าอ๋อพูดไปละ
สี่สิบบาท ทางบอกไปแล้ว
คนละหนึ่งยูโรสี่สิบบาทเข้าห้องน้ำทีหนึ่งบ้านเราห้าบาทสองบาทอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะที่นู่นสี่สิบบาท
คนละสี่สิบบาท
อ่าฮะ
ฉี่ทีนึงเนี่ยนะสี่สิบบาทให้ทายให้พี่พี่ทาย
ให้พี่พี่ทายจากเมืองอะไร
น้องพิมพ์
เห็นแบบนี้รู้ไหม
กรุงเทพ
คุณอะไรหรอ
จตุจักร
ฮะ
เฉลยไหมคะ ฟลอเรนซ์
เฮ้ย
เอ้ย
เวนิสค่ะ
อ่าเวนิส
โฟเล
เออ
เวนิสเวนิส
ออกเสียงผิดอย่างมากเลยนะ
อ่ะแล้วพัดอยู่ไหนจิ๋วพัดหนูอ่ะ
พัดเอาพัดอยู่ในเป้ด้านหน้า
อยู่ในเป้
ยังไม่
อ่ะบิ๊มหยิบมาเลยค่ะบิ๊มหยิบมา
เป้เป้เป้ของหนูด้านหน้าลูกอันนี้เดี๋ยวคุณแม่นำเหนือให้เวนิสเนี่ยคืออย่างนี้เด็กๆเวนิสเขาจะมีเทศกาลเหมือน carnival อะไรของเขาสักอย่างหนึ่งคนก็จะใส่หน้ากากต่างๆออกมาแล้วก็ใส่ชุดสวยๆออกมาเดินเนี่ยแล้วก็ใส่หน้ากากประมาณเนี้ยพวกเนี้ยอย่างเงี้ย
ก็อัน
ก็แล้วเลยทำเป็นของที่ระลึกอันนี้เป็นเรือกอนโดล่าเจ
นี่อะไรคะ
ลืมขนมอีกอย่างหนึ่งค่ะ
โรเขาบอกเหรอ อ๋อน้องพิมซื้อมาจากอิตาลีเพราะอะไรเขาบอกว่าพี่วายเคยให้เขา
อืม
จริงหรือเปล่าคะ
แล้วเขาบอกอร่อย ฮะ
จำไม่ได้
ฮ่า
อ้าว
พี่วาย
คนที่ให้อะเราสองคนหรือเปล่า
เออหรือเจน่าเฮโลให้
เออ
จาก
เพราะว่า
เจ
สิงคโปร์
อาอา
น่าเฮโล
ป่ะ
อาโกชอบซื้อเวลาไปต่างประเทศ
ให้ เจน่าเฮโลให้เจน่า
เอออันนี้อร่อย
เห
ใช่
เฮโลให้
รอ
อันเนี้ย
เจน่าเฮโลให้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เอา
แล้วหนูบอกพี่วายหนูจำผิดเลย
อ่ะพาร์ทพาร์ทเนี่ยดูพาร์ทดูพาร์ท
อ่ะพัดพัดนี่ก็จากเวนิสค่ะ
ตึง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 
เฮ้ยไหนดูลายหน่อยสิ
นี่ไง ถ้าเกิดเวนิสเนี่ยภาษาอังกฤษคือเวนิสใช่ไหม V E N I C E ใช่ไหมแต่ถ้าภาษาอิตาเลียนเขาอาจจะว่าอ่านว่าเวเนเซีย
แต่ถ้าภาษาอิตาลี
เวเนเซีย
เวเนเชีย
โอเค แล้วอันนี้จากที่ไหนลูกไม่ใช่ที่ไหนอันนี้ก็เหมือนกัน
นี่นี่เดี๋ยวแป๊บนึงเรือกอนโดล่า
ทำไม
ให้พี่พี่ทายสินั่งเรือทีกี่บาทคะ
อ๋อ ครึ่งชั่วโมงกี่บาทให้ทาย
สองหมื่น
โอ้ย
เฮ้ยได้เรือกลับบ้านด้วยเหรอ
หนึ่งพัน
สามพัน
อ๋อ
แพงมากตกตกนาทีละร้อยใช่ไหม
ตกเรือเหรอ
ไม่ใช่ โอ้ย
แล้วเราได้นั่งไหมคะแคมูล
ไม่นั่งเราถ่ายรูปอย่างเดียวค่ะ อ่ะต่อไป
ไม่ลงทุนเลยแคมูล
เราไปฟลอเรนซ์เมืองชื่อว่าฟลอเรนซ์นะคะฟลอเรนซ์ถ้าภาษาอิตาเลียนก็อ่านว่าฟิเรนเซ่
ฟิเรนเซ่
อ่าก็ซื้อของที่ระลึกเป็นดูโอโมประจำเมืองมา
อ่ะอ่ะ
อ่าไปหยิบมาเลยไปหยิบมาเลย
อะไร
ทำไมมีสองอัน
อ๋อก็ก็ก็อันนี้เป็นไม้นี่เป็นปุอันนี้เป็น magnet ไงติดตู้เย็นอันนี้ตั้งโชว์ในในตู้ตู้ตู้โชว์
สัญลักษณ์เขาเป็นโบสถ์
สัญลักษณ์เขาเป็นโบสถ์
หนีเร็วแคมูลหนีเร็วแคมูลหนีเร็ว
ตกใจ
นี่
จะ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 
น้องตัวเนี้ยชื่อฟลอเรนซ์เพราะว่ามาจากเมืองฟลอเรนซ์เอาไปให้พี่ดู
เออหรือเปลี่ยนเป็นชื่อเฟรนเซ่ดีฮะ
โอ้ชื่อฟิเรนเซ่เลยเหรอ
นั่นมันเป็นสัตว์หรือมัน
เนี่ยกินบอกแบบนี้เมืองไทยมีจริงป่ะจ๊ะน่า
มี
เคยเห็นไหม
ตามห้างเยอะแยะเลย
ไม่เคยเห็นไหมไม่เคยเห็น
อ่าไม่เชื่อถามน้อง
ไม่
ไม่เคยเห็นเลย
ๆตามห้างมีเป็นแมวเป็นอะไรแบบเนี้ยบูราโน
ไม่เคย
บูราโนเป็นเมืองเล็กๆเกาะเล็กๆใกล้ๆใกล้ๆเวนิสนะคะเขาบ้านเมืองเขาจะเป็นสีสีหลายๆสี
ห้ามทาสีขาว ใครทาบ้านสีขาวโดนจับ
ทาได้ทาได้บางคนทาแต่ว่าเวลาจะทาบ้านอ่ะทาสีบ้านต้องไปบอกทางการก่อนคือห้ามซ้ำกับบ้านข้างๆไง เข้าใจป่ะมันจะได้เป็น colorful
สีสันแบบนี้เลยนะ
มาแล้วค่ะ
สีแบบนี้เลย
นะจิ๋วชอบนะบูราโน่มาที่บ้านเป็นสีสีอะชอบไหม
บ้านเป็นสีสี
ไม่ค่อยชอบ
ไม่ชอบเอามันแดดร้อนเหรอ
อืม มันจะเยอะมากค่ะ
อันนี้ เดินเยอะอันนี้เมืองเซียนนาเซียนนาก็เป็นเมืองเมืองหนึ่งอันนี้เป็นสัญลักษณ์ประจำเมือง
อ่าโชว์ของเอ็นพิซซ่าไหมคะ
ขอเอ็มพิซซ่าหน่อยอุ้ย
ไม่ใช่เฮ้ย
ขอเอ็ม
เฮ้ย
ขอเอ็มพิซซ่าอยู่ไหน
ฮอนพิซซ่าแคมูลที่ซื้อไหม
ซื้อร้านนั้นน่ะใส่ถุงเดิมเลย
เอ
ร้านนั้นเราซื้อสองอย่าง
ลืมเอากลับมาหรือเปล่า
อะไรกับอะไรคะ หายคู่เลยฮะ
ตอนแรกซื้ออย่างหนึ่งแล้วถามเขาว่าห้องน้ำอยู่ไหนเขาบอกอยู่แมคโดนัลด์แล้วก็ไป
นี่แน่เลยถุงเล็กๆที่อยู่ในรถเนี่ยที่ป้าพยายามถามมาแคบหมดเป็นขยะ เลยทิ้งไปไม่ได้หยิบมา
ฮะ
ถุงเล็กๆที่อยู่ในรถไง
ตายแล้วป๊าป๊า เงี้ยหอยเอ็นพิซซ่าอันนี้เป็นเวนิสเหมือนกันค่ะเนี่ยเป็น snow globe เวนิสค่ะ
อ้าว
คือหาเหรอคะ
ที่ถืออันแรกคือสโนว์โกค่ะแม่
อ๋อใช่ใช่ซื้อ snow globe หอเอ็นพิซซ่า
ของอะไร สโนโคปของเอพิซ่า
ใช่แล้วก็ซื้อหอเอ็นพิซซ่าด้วยซื้อสองอย่าง
ป้าว่าอยู่ในถุงขยะแคมุนนั่นแหละ
เออแล้วปาไว้ไหนอะ
ก็อยู่ในรถยังไงแคมุนบอกขยะเลยไม่หยิบมา
แสดงว่ามีคนเอาขยะไปทับเพราะว่าแม่แหวกที่อยู่ข้างหน้าใช่ไหมแม่แหวกดูแล้วอ่ะมันมีขยะ
ไม่ใช่
อ๋อป้าเสียดาย
ทิ้งทิ้งไปแล้วเหรอ
ทิ้งแล้วอยู่ที่รถที่นู่น
ทิ้งไปแล้วอยู่ในรถรถเช่าอันนี้เขาคงเอาทิ้งไปแล้วอ่ะ
นี่มึงอะไรคะ
อันนี้อันนี้อันนี้ชิงเก้เทเร่เมืองริมผาเมืองชื่อมานาโรราค่ะ
สวยนะเมืองนี้แต่เดินเหนื่อยแต่จิ๋วชอบเลยใช่ไหม
เดินหน่วยมากอ่ะเจโลไปคงชอบ
ปีนเขาทั้งวันเลย
เดินขึ้นเขาลงเขาขึ้นห้าลูก
นี่
ห้าลูก
เจ๋งมากจิ๋วไอ้ที่บันไดขึ้นเขาอ่ะ
อ๋อ
พับไปพับมา
เจโลไปคงชอบอ่ะ เดินขาลากเลยอ่ะ หมดแล้วไม่เอาอ่ะทำไงอ่ะ
ไปพิซซ่าไปใหม่ไปใหม่
ไม่ไปแล้ว เจโลจะไปไหมกิมฝากซื้อ
อ่าบ๊ายบายบ๊ายบายพอละ
อากิมแล้วอากิมอาจจะอากิมรอสัก
บ๊ายบาย
เจคืนนั้นจริงเหรอ
ห้า อากิมอาจจะอากิมรอสักห้าปีได้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เผื่ออีกห้าปีไป
เออรอได้
เออจะรู้ว่าพิซซ่าที่น่าอร่อยของเอ็นพิซซ่า
เออเจโลไปกินหอยพิซซ่าที่หอเอ็นพิซซ่านะแล้วซื้อหอยเอ็นมาฝาก
เออ บนยอดหอคอยพิซซ่าเนี่ยเขาขายพิซซ่าอยู่เออนั่นแหละนะ
เจโล
อากิม
แต่ว่าทุกๆยี่สิบปีหอเอ็นพิซซ่าจะเอ็นลงมาเพิ่มหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้ว แล้วในปีสองพันสองร้อยมันจะถล่มลงมาเลย
เสี่ยงตายแล้วอันนั้นอ่ะ
ถ้าเลยใจโลไปช้าเนี่ยมันจะจะถล่มแล้วนะปีสองพันสองร้อยตายยัง
ได้แล้ว
<laughs> โอเคบ๊ายบายเด็กจิ๋ว
โอเคบ๊ายบายลูก
อากิมจะนะงั้นสมมติปี
บ๊ายบาย
ปีสองพันหนึ่งร้อยเก้าเก้าอ่ะมันจะเป็นยังไงจะเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
เก็บไม่รู้